อันนี้คือ record แล้วปะ
อือฮึ
คือไม่ใส่ใจใช่ไหมแต่กูถามว่า
เมื่อกี้นับ นี่คือมันตรงหัวมันยังไม่อัดเสียงนะฮะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สวัสดีค่ะฮ่องเต้ รู้สึกดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว แล้วกูเอาเข้ามาจะใกล้เลย ขอโทษทีนะคะ วันนี้กล้องจะกระชากไปกระชากมา ตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไรช่างมันเถอะค่ะ เพราะว่า ทัน
Thailand Toy Expo
ไม่ต้องบอกแม้เพราะว่าตอนที่ on อ่ะคือจบแล้ว
แม่งจบไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูการเสียเงินของฮ่องเต้นะคะ
จั่วดีแล้วกัน
คอนเทนต์ดีป่ะ คอนเทนต์ชัดเจนก็คือไม่ได้พามาดู
ดีจั่วดี
toy นะคะ
ถ้าจะดูการเสียเงินผมเนี่ยควรจะมาถ่ายเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมล้มละลายไปแล้วรอบหนึ่งแต่วันนี้มา
สักประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 50,000
ก็คือ อ๋อแต่ละซื้อมอเตอร์ไซค์ดีไหมฮะ
มา
เออไปเอาไว้ทำมาหากิน
อันนี้ถามใครฮะ
อุ้ยตายแล้วบ้าจริง
ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งเข้าวงการ soft vinyl เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งโดนป้ายยาแต่ว่าไม่
ใครทำอะไรคุณทำไมใครทำคุณได้
เดี๋ยวนะมึงก็ไม่ได้น้อยกว่าคนอื่นเขาหรอกนะเวลาป้ายกูเนี่ย
ผมไม่ต้องมีใครป้ายยาผมป้ายยาตัวเองเสมอแต่คุณน่ะปกติคนป้ายยาคุณมันไม่ใช่เรื่อง
ได้
ได้อยู่เหรออ๋อเขาคืออาจจะต้องซื้อของมาให้คุณก่อนสักชิ้นหนึ่งเพื่อล่อน้ำถูกไหมล่อน้ำพอน้ำเดินปุ๊บก็ค่อยลุยต่อเลยใช่ไหม
เดี๋ยว ถูก อะไรของมึงเนี่ยล่อน้ำน้ำเดิน
อ้าวปั๊มน้ำไงปั๊มน้ำมันต้องล่อน้ำก่อนให้น้ำมันเข้าปั๊มแล้วพอปุ๊บมันถูกฉีดเองต่อไป
อ๋อ น้องไม่ค่อยเข้าใจศัพท์อย่างนี้เลยอะ
ช่างประจำบ้านไง
น้องใสๆไงเอาเดี๋ยวคือวันนี้มาเป็นช่างภาพเดี๋ยวพี่จะถ่ายฮ่องเต้ฮ่องเต้อยากเสียเงินตรงไหนไป
เอ้ ย จ้า นี่มันอะไรเนี่ย นี่จริงๆตอนนี้ผมอยากได้มากเลยนะโคตรสวยเลยเว้ย
จะบอกว่าพี่ดูอันนี้เหมือนกันแต่ว่าพี่ดูตัวนี้เดี๋ยวนะ
ใช่น่ารักเนาะน่ารักเนาะ
ใช่ดูตัวนี้ดูตัวนี้
ซึ่งมันราคาดีมากคุณแล้วมันเป็น soft ประเด็นอ่ะ ทำไมคุณไม่จัดอ่ะ
เธอฉันยังไม่ค่อยอยากไปไคจูฉันกลัวไคจูไคจูคือแบบสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้นะเอาแล้วกูกลัวแล้วกูผิดไหมเนี่ย
กลัวทำไม มันไม่ผิดแต่ว่า
กลัวไม่ได้หรอ
มันไปได้มันสวย
ไม่แต่ว่าคือไม่ชอบยึกยืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบยึกยือแหมอินติงไม่ยึกยืออีขนอีเล็บมันนะฮะ
พาเดิน มันน่ารัก soft ๆใสๆ
เลือกปฏิบัติว่ะนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
วันนี้คือคอนเทนต์จะตามคนเสียเงินนะคะนี
อันนี้คือสิ่งที่เราซื้อไปเมื่อวานนะครับสองตัวนั้นตัวใหญ่ครับอันนี้เป็นงานของศิลปินอเมริกานะครับเป็น
่ค่ะ
soft vinyl ครับแล้วไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะน่ารักมากคือมันเวลานอนหลับตาปุ๊บแล้วเวลาลุกขึ้นมามันลืมตาได้
อ้าวเหรอมันแคปได้เหรอ
ก็คือเป็นตาตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตารัสเซียสมัยก่อนนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่น่ารักมากน่ารักมากการลงสีอะไรเงี้ย airbrush อะไรเงี้ยมันแบบโคตรน่ารักเลย
เวลา คนทำงานอาร์ตแล้วดูการลงสีเขาดูยังไงว่าสวยวะ
คือมันเราว่ามันถูกใจมากกว่าแหละเพราะว่าเราก็ชอบงานเก่าๆไงมัน soft เก่าๆก็ลงสีแบบนี้แบบไม่ได้เนียบมากฟุ้งๆหน่อยเอา airbrush ปัดๆไปบางจุดอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเนียบใช่ไหม
ไม่เนียบมากเลยซึ่งอันนี้แม่งถูกจริตมากแล้วมันก็เปลี่ยนหัวได้แบบเอานกฮูกไปวางบนหัวได้เปลี่ยนเป็นหมวกพ่อมดได้อะไรเงี้ยเป็นตัว
อ๋อเดี๋ยวอันนี้คือที่ฮ่องเต้มาซื้ออันนี้เพราะว่าคือ
จัดไปแล้วตัว 7,000 เมื่อวาน
รู้จักศิลปินอยู่แล้ว
ไม่รู้จักเขามาแนะนำให้ฟังแต่เราเห็นหน้าตามันก่อน เราชอบไง
ก็คือซื้อเมื่อวานรู้ข้อมูลเมื่อวาน
ใช่ ใช่เราไม่ค่อย research อะไรเราเห็นแล้วอุ้ยเอา
จะบอกว่าต้องเป็นอย่างนี้จะ research ทำไม
กินหมูหูดับไงปุ๊บปุ๊บซื้อ
เออเงินไม่ได้มีไว้ใช้ด้วยเหตุด้วยผล
นี่ว้า กดมาเมื่อวานคือเขาห้ามใช้บัตรห้าม QR ไง
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะ
ต้องกดเงินสด ฉันก็เดินที่ชั้น4 เลยไป
เอาเงินสด เออ
กดตู้กสิกรเลยปั๊บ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 มาเลยกูว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
อ่า เออแล้วตอนนี้
เหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> ใช้แม่งให้หมด
เมื่อวานกระเป๋าฟูถูกไหม
ใช่ใช่
ก็คือฮ่องเต้สองตัวนี้นะเมื่อวานนะ
ใช่แต่ว่าวันนี้จะมาจับตัวเล็กศิลปินเดียวกันนี่
อะไรอ่ะ จะบอกว่าเนี่ย
มันน่ารักเว้ย
คือเดี๋ยวก่อนพี่กำลังโดนป้ายงาน soft ถูกไหม
เออนี่คือคลาสสิกของงาน soft เลย
แล้วแต่จะบอกว่างาน soft ส่วนใหญ่มันจะเป็นไคจูเป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดต่างๆ
ถูกส่วนใหญ่มันมาจาก
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆงาน soft มันคือแค่หมายถึงวัสดุเฉย
เดี๋ยวพาไปดูงาน soft ที่ไม่ได้เป็นไคจูแล้วน่ารักด้วยเพราะเดี๋ยวจะซื้อเหมือนกันแต่ขอซื้อสองตัวนี้ก่อน
ๆหรอ ก็เหมาะกับน้องอะสิอะ เอาซื้อแล้วซื้ออีกเหรอคะ
Hello
เอ๊ะ
like hello recording me buying something. Yeah, she loves seeing me paying money. Yeah, shopping.
ดีจังเลยอะค่ะเพื่อนเสียเงินอุ้ยคอนเทนต์นี้สนุกจังเลยไม่ต้องควักตังค์สักบาทมันได้ด้วยบอกไว้เลยนะคะอย่าคิดว่าฮ่องเต้ฟุ่มเฟือยให้คิดว่ามันไม่มีสติค่ะ
คิดว่ามันดับ สติหูด้วย
คือจะบอกว่ามันน่าจะเป็นครั้งแรกที่มันกลับมาจัดในสเกลเดิมแล้วก็ในที่เดิมได้เนาะครั้งนี้
ใช่ ปีนี้คนเยอะมากแล้วคนจัดงานบอกเองเลยว่าไอ้คิวต่อลอตโต้นี่โอ้โหระเบิดระเบ้อเลย
อ๋อฉันก็ได้ประสบการณ์นั้นมาแล้วล่ะ
ฮะ
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินใช่
คุณไปต่อมาเหรอเฮ้ย
ใช่ไปต่อมาบางอัน โอ้เนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้ก็คือ soft สีสดใสใช่ไหม
นี่ต้องอย่างนี้นี่ ใช่ soft ไวนิลเป็นวัสดุเนาะเออ
เนี่ยช่างประจำบ้านมาอีกแล้ว
ซึ่งเราก็จะซื้อมัน
เฮ้ยเอาเหรอ
เอา
เดี๋ยวนั้นนี่กูเดินมา4 5 9ซื้ออีกแล้วเหรอคะ
ผมวางแผนมาแล้วว่าผมจะซื้ออะไรมั่งไง
อ๋อ ไม่ใช่เลอะเทอะ
เลอะเทอะเหมือนกันแหละ
อ๋อ <laughs> survey มาแล้วไม่ใช่เห็นปุ๊บซื้อปั๊บ
ใช่ เมื่อวานมาเลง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 วันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้ว
มายิง วันนี้มายิง
<laughs> ใช่ วันนี้คีโมคีโมคีโม
ไม่ใช่ น่ารักนี่คือคุณจะซื้อเป็นเซ็ตเลยป่ะ
คิดว่าจะซื้อบางตัวอยากได้ตัวมือ
อ๋อ
พนมมันดูไทยๆน่ารักดี
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเงินครับเงิน 3,000 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
จริงๆเราพนมเองก็ได้นะดีกว่าจ่าย 3,000 นะ
ได้
ยังไงแล้วก็เข้าไปซื้อเลยอย่างนี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น soft เหมือนกัน
หรอ
นี่วางแผนไว้แล้ว
ดีจังเลยสนุกจังเลยไม่เสียเงินสักบาทสนุกเท่ากัน <laughs> ทำไมไม่เอาไปทั้งหมดอ่ะ
เพราะว่าเราไม่มีที่
เฮ้ยเราเป็นตัวแทนประเทศดิวะเฮ้ยเราเป็นตัวแทนประเทศดิวะ <laughs> นี่คือการซึมซับบรรยากาศแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะทุกคน
เนี่ยน่ารักไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ได้ น่ารักจบถ่ายรูปไว้ ไม่ต้องซื้อเดินไปเล่นที่บ้านมันค่ะวันนี้เป็นการทำหน้าที่ในฝันนะคือเป็นช่างภาพ
ตัวนี้มาก
เราจะปล่อยให้น้องกลับประเทศเหรอ
มันเป็น soft แล้วก็แบบว่ามันเป็นแม่เหล็กบนหลังเสือด้วยแล้วแบบมันนั่งบนหลังเสือแล้วมันติด
อ๋ออันนี้ชอบเพราะอะไรการลงสีหรือว่าอ๋อ
เขารู้จักศิลปิน เป็นเพื่อนเราฮิเดะ
อ๋อเหรอ
เคยมาแสดงงานที่ไทยบ่อยพอสมควร
อ๋อ
เราเคยซื้อ soft เขาเป็น soft ตัวเล็กๆน่ารักทีเดียว
เคยเห็นมันมีอยู่หลายสีหลายลายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้เป็นตัวใหม่สุดของเขาอะไรเงี้ยก็สวยดีแต่ราคาแม่งแรงเกิน
อ๋อ อันนี้คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวกูไว้ขอมันทีหลังตอนไปถึงบ้านมัน
เป็นเพื่อนกัน เออ
นี่
ช่วยแนะนำหน่อยอยากมีเพื่อน
มีเพื่อนเยอะไม่พอเหรอคุณ
หายแล้วหนูจะไปไหนต่อคะลูกค่ะ
เกลียดคนมีความสุขอะไรคนจับจ่ายใช้สอย
เออชอบมากเลยเวลาแบบว่าดึงปึกเงินออกมาเนาะ
จริงๆ SML ก็อยากได้นะไอเซตนั้นอะเซต camping อะ
อ่ะยังไง
คือถ้าเกิด
มานี่ช่วยถือไปโอ้ยลุงลังเนาะ
โอ้ยไม่ถ้าได้ตัว secret ก็จะดีใจเพราะว่าตัว secret มันน่ารักเป็นตัวใสเป็นไฟอย่างนี้ไง
ไม่แต่ว่าเราก็สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้อยู่แล้วเนี่ยฮ่องเต้
มันก็ใช่แต่ว่ามันก็แบบฉันก็ไม่มีที่ตั้ง SML เรานึกว่าคือแบบก็คือซื้อ SML ทุกเซตเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่มีที่ตั้งมันแบบ
โอ้เต้ซื้อทุกเซตเหรอ
จ้า
บ้า
ทำหน้าผมไม่รู้จักกันนะ
แล้วก็ถ้าไม่ได้ secret ก็คือไม่ได้
กูก็ไปซื้อใน Shopee เอาทำไมล่ะ
เออ เออก็ใช้เงินแก้ปัญหาไป
ตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักมาก Ron English
เออ Ron English นี่ก็คือดังมากถูกไหมคะเออแล้วก็คือไม่เคยได้ซื้อเขาไม่เคยได้เงินฉั
โคตรดังและแพงมาก แพงหาเลยใช่
นยิ่ง
แล้วก็มีตัวนี้คุณอยากได้ไม่ใช่เหรอ
อยากได้มากเลยตัวนี้คือตัวที่อยากได้มากที่สุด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 
มันคือไอผีแล้วแบบว่าหลายๆขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นสีนางแล้วก็แบบว่าเออแต่ว่ายังไม่ได้ขายที่นี่อันนี้มาโชว์
น่ารักเนาะมันต่อปาก อย่างอันนี้คือเอามาล่อให้คนไปงานที่ฮ่องกงมั้งมันแบบว่าเป็น festival เขา
อ๋อ เป็นน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ้ม
โอ้ย เหนื่อย
ไม่อายคนเหมือนกันนะเนี่ย
อาย แล้วไฟลงด้วย เนี่ยดูสิน่ารักจะตายไปดูจากการสิถ้ามีอยู่ในบ้านนะสาวๆต้องชอบแน่ๆเลย
นี่ไงเอสอ๋อ เหตุผลอะไรของมึงเนี่ย
อ้าว
อุ้ยตายดูเด็กคนนี้สิคะ มีความลังเลมีความลังเล ขอโทษนะคะทุกคนเดี๋ยวฮ่องเต้ก็โตแล้วค่ะ นี่อันนี้คือเซตที่แบบกำลัง
มันน่ารักมากเลยนะ
ถามว่าทำไมฮ่องเต้ไม่ซื้อ อย่ายุ่งกับน้อง
ขอโทษ สวัสดีครับ
นั่งไม่น่าหรอกกระเป๋าตังค์ ตัว secret คือตัวนี้
น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลย เห็นแล้วใจมันสั่น
แถวนี้คือคุณเอาเลยใช่ไหม
เอาก็คุณบอกให้ผมต่อ
เอาไปเถอะ
ผมไม่ได้ต่อเองนะเอาจริง
เอาไปเถอะอุ้ยตายแล้วจิตอ่อนด้วยเอาไปเถอะไปเถอะไปเลยไม่ใช่เงินกูอยู่แล้ว นี่ดูนี้น่ารัก
มันเป็นของที่พวกเราจะไม่ได้ไงคุณ Jomquan เพราะว่า
ใช่ใช่
พวกเราไม่ใช่สันดานต่อแถวอะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราแซงคิว
เอาไม่ได้ไม่ใช่
คือไม่เลยคือไม่เอาเลยค่ะ
เราเห็นแถวยาวกว่า5 คนเราจะไปแล้ว
มึง5 คนเองเหรอทำไมเป็นคนท้อแท้ง่ายจัง
อะไรที่แบบต้องต่อคิวอะไรเงี้ยไม่เอาเลย
แต่น้องน่ารักนะทุกอันเลยฮ่องเต้ชอบไหมงานสไตล์นี้แบบมินิมอลมินิมอลหน่อยเนาะ
น่ารักจริงน่ารักจริง ก็ชอบครับ จริงๆก็ชอบอะไรอย่างงี้นะเคลียร์ใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบ
ในฐานะที่เป็นช่างประจำบ้านอย่างนี้เคลียร์ใสๆเนี่ยมันมักจะมีปัญหาติดเหลือง หม่นหมองลงมาไหมคะ
เดี๋ยวนะติดเหลืองดูไม่ใช่ศัพท์ที่ควรใช้ที่นี่เลย
เออขอโทษค่ะมันจะหมองลงไหมคะ
ถ้ามันมี L ขีดเยอะแน่ L ขีดคือสารที่ผสมกับพลาสติกแล้วทำให้สีขาวก็เป็นสีเหลืองอ้าวความรู้ไหม
ทำไมต้องทำตัวฉลาดอ่ะ ได้ละเอาว่ากูไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้พูด
<laughs>
ถ้ามันมีส่วนผสม L ขีดเยอะมันจะเหลืองครับ ถ้ามันเป็นพลาสติกคุณภาพต่ำ มันก็จะเหลืองครับ
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
ต้องรอมันกลับ
เออขอบใจกูถามมึงไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยเนี่ยน่ารักมากเลยเนาะแต่ฮ่องเต้ไม่ผลิตงานสไตล์นี้เลยใช่ไหมของคุณคือ
ผมทำไม่ได้จริงๆว่ะมันแบบ
ชัดเจนใช่ไหม
มันขัดสันดานอ่ะ
อะไรคะต้องใช้สันดานด้วยเหรอคะในการทำ
เอามันแบบเรามีจริตแบบนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้จริงไม่ใช่คนน่ารักไง
โอ้ยฮ่องเต้น่ารักจะแย่ เหมือนเป็นเทเลทับบี้ตัวสุดท้อง ไอ้บ้า
มีปืน มัน limited 30 ตัวด้วยโอ้ยน่ารักจังเลยนี่เบอร์16จาก30นะครับ
อย่าเรียกว่า limited ให้เรียกว่าไหวแค่นี้
ไหวแค่นี้กำลังผลิตนี่สวัสดีจ้า ทูจ้านี่ทูจ้า
จริงๆฮ่องเต้เป็นคนเลือกเก็บสะสมหลายแบบเนาะ
จริงๆเลือกจากสีมากกว่าด้วยจริงๆแล้วอะ
เป็นคนชอบสีฉูดฉาด
สุดฉาดหรือไม่ก็เป็นสีแบบ
เอาอะไรวะเอาออกมาแค่นี้เหรอออกมาวางก่อนดิเฮ้ย
ให้ดูแค่นี้แหละ
เอาเหรอ
เฮ้ยมีลูกตาแถมมาให้ด้วยอ่ะ
อุ้ยเงินก็ไม่จ่ายเนาะบังคับก็บังคับเนาะโอ้ยน่ารัก
อ๋อเปิดลูกตาหลุดก็มีลูกตาสแปร์มาให้ด้วย
น่ารัก
น่ารักนะน่ารักนะ
ฮ่องเต้เวลาเก็บไม่เก็บเป็นเซตเหรออย่างสมมติเมื่อกี้มันมีเหมือน 4-5 ชิ้นไหม
เรารู้สึกว่าเก็บเป็นเซตเป็นภาระ
ทำไมล่ะบ้าน้องเหงานะอยู่ไม่ครบอะ
เพราะว่า คือเราขี้เกียจ attach ตัวเองกับความเป็นเซตอะเรารู้สึกว่าการเป็น collage ก็ดี
เกลียดว่ะไหนชิ้นต่อไปดิเกลียดคุยว่ะดูของดีกว่าวะไม่ต้องมีเหตุผลแรงนั้นอะ
<laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะรู้สึกคุณค่า
แต่ได้ข่าวมาว่าซื้อไปก็คือยังไม่ได้วางเนาะถูกไหม
โอ้โหทุกอย่างคุณพี่
ก็คือกองไว้
อยู่ในกล่องน้ำตาล
ถ้าใครจำได้ก็คือที่เรา unbox ของฮ่องเต้กันน้องเอาไปคืนน้องบอกว่าพี่ที่เราพยายามจะรีบเอาไปคืนเขาเพราะเราเกรงใจพี่ฮ่องเต้ก็คือรับเสร็จแล้ววางไว้ที่พื้นหน้าบ้านเลย
ลงรถเลยไม่ใช่ข้างในบ้านเลยนะลงรถเลย
กูไม่ควรเกรงใจเขาเลย
ก็บอกแล้วไม่ต้อง
ไว้บ้านกูยังจะได้รับการทนุถนอมกว่านี้อีก
ก็บอกส้มว่าจะรีบมาคืนทำไมฝากไว้ก่อน
ก็เกรงใจไหมล่ะ
แม่งเต็มแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มบ้านเลยเนี่ย
เปิดเห็ดเด้
โอ้ยไม่ให้เปิดเห็ดเนี่ยฮะ
เปิดเห็ด
ที่เปิดเห็ด
ทั้งที่เรารู้แล้วแต่เวลามันแบบหยิบออกมาเองมันแบบ happy เนาะ ของนะคะที่น่ารักก็ไม่ใช่มัน
นี่ Made on Earth ว่ะGlow in the Dark ซะด้วย มี2เวอร์ชันนะฮะมีสี original กับสีนี้ เป็นศิลปินคนเดียวกันเร็วๆนี้คิดว่าปีหน้านะครับน่าจะเปิด paint bar ที่บ้านสำหรับคนที่แบบไป River City ไปนั่ง paint อะไรเงี้ยมา
อ๋อ
paint บ้านกูก็ได้กูก็เปิดเหมือนกันนี่
เออก็คือจะไม่ออกจากบ้านเลยว่างั้น
กูจะจำศีลนี่น่ารักนะ
น่ารักของเราไม่เท่ากันนะเนาะ โอ้ยคือสีสวยแหละแต่น้องหน้าตาอาจจะไม่ใช่
นั่น น้องยิ้มนะดูสิฮีน้องพูดฮ
ได้ โอ้ย
ี
นี่จะบอกว่าวันนี้มาแค่นี้เหรอ
เออวันก่อนก็หนักแล้ว
เออใช่
เดี๋ยวกูเดินกลับไปซื้อกอริลลาเจ๊งว่า <laughs> ตอนที่กล้องไปแล้วอ่ะ <laughs> กูก็กลับไปซื้อนู่นซื้อนี่อิสระทางความคิดนี่น่ารักเนาะ
โอ้ยน่ารัก
อันนี้คือ 1,400 บาทนะครับ
ถ้าคนไม่สะสมจะบอกโหทำไมแพงจังอ่ะ
โหแพงจัง ถ้าเกิดคนสะสมเฮ้ยซอฟมัน 1,400 บาทได้ไงวะ
เออซึ่งก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ใช่
มันเป็นความชอบของใครของมัน
ใช่
คุณคะ เอาอะไรบ้างคะ
วิบ้ามีถ่ายอีกแล้ว รู้หมดเลยนี่แมว
วู วาม คือเธอเคยซื้อของเขามาก่อนไหม
ไม่เคย
ชอบซื้อเลย
ก็เคยรู้จักแต่ไม่เคยซื้อไงนี่ไงก็นี่เป็นครั้งแรก ก็เป็นครั้งแรกที่จะซื้อ
ไม่ต้องมีมาก่อนเริ่มได้ตลอด
อันนี้ก็สุ่ม อ๋อ บ้าจังเลยอ่ะ
ดีจังเลยค่ะทุกคนเขาจ่ายเงินแทนเราอีกแล้วค่ะ
พี่ควรซื้อไหน
ถ้าชอบแบบใสๆมากกว่า
อ๋อ
อันนี้มันจะขุ่นกว่าแต่ว่ามันจะเรืองแสงได้
วูวามไหมอ่ะ
7 7 4 28อันนี้เท่าไหร่นะ 4,900จำราคาได้ด้วยกูเก่งไหม
เจ๊
แล้วนี้คืออะไรอ่ะ
โอเคโอเค
เอาตัวเล็กเหรอ ดี
ไม่ต้องเสียเงินแต่เหมือนได้ด้วย
พอละ
ไหนอ่ะ เท่านี้ใช่ไหมคะสี่แล้วก็อันนี้หนึ่ง
มันก็ไม่เท่านี้นะลูกมันก็เยอะอยู่
เพิ่มสัก300พันจะได้เป็น8,000ถ้วน
ผมรับเงินพี่ไปแล้วก็เลิกขายพี่เลยนะ
<laughs>
มาดู
ดีดี ดีดีทำไปค่ะทำไปให้หมดค่ะ หลังจากที่จะซื้อของเล่นกันมานะคะก็คือนี่ครึ่งวันแล้ว
ครับ ครึ่งวันแล้วฮะ
ครึ่งวันแล้วเอาไงต่อ
เดี๋ยวเราพักเบรกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันใน part ที่2นะฮะผมยังอยู่นะฮะ
อ่า อ่าต่อกันใน part ที่สอง
แล้วก็มาเจอกันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่าผมยังอยู่นะฮะแค่นี้ฮะ